ครับกับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพงพ่อรวยนะครับอ่ามาเบิ่งกันนะครับนางน้องหนูดีเพิ่นกระแตกสามตัวได้แบบใดเพราะฉะนั้นพี่น้อง FC ได้เบิ่งซ้ำกันแล้วคือสิมีโชคมีลาภกันเนาะตัวหน้าตัวตาเนาะครับเนาะเพราะนั้นก็มาเบิ่งมาชมกันว่าเพิ่นสิได้สามตัวได้จังไดครับ ตามพงพ่อพงพารวยเบิ่งครับ
คนเด้
เบิ่ง
เขาบอกของได้ก็สร้างบ่เสือคนซุ่มนี่บ่เสือคนเด้นี่
บ่แล้วแต่เพิ่นสิเว้าผู้เพิ่นเว้าก็สร้างเพิ่น
แม่นบ่ลบหลู่
แม่น
เพิ่นอยากได้เบอร์โทร
เฮา อืม
หมุข่อยบ่ลบหลู่เจ้ามาเจ้าหมู่ข่อยมา
ไอ้อีหลีนั่นตัว
เออ
นี่ขันหาทวอนนี่ยับเข้ามาอยากดีอยากเข้า
อัน
มาเออเศร้ามหาสิงโหสังทอง
เจ้า ขอ อืม
อ่า
สินใจ
อันนี้
เออสินไซ
สินใจ
เออสินไส้ได้ไหมผู้รักษานี่เป็นสินไส้เด้
สินไซบ่
เออสินไส้รักษา
โอ้สินไซจ้ะ
เออ
สินใจ
กินไส้ติ
เออ
เออ
ใส่สินใจเพิ่นก็ฟังอยู่
อ๋อ พอวอนนี่ล่ะ
อันใส่
อยากเศร้าลูกเต้า
มาขอยาดี จากกันสินใจนี่ล่ะปวดขาเป็นโรคเก้านี่อยากดีอยากเศร้า
แต่ละพ่อใหญ่นั่นมาแม่พ่อใหญ่เขามา
เอาละเด้ไปให้ลูก
เพิ่นอธิษฐาน
ลูกไป
เขามา
อันนี้ไทย
อธิษฐาน เออ
กิน
อ๋อแตงไปแตงมันเด้
กินเลยบัดนี้
บ่ข่อยสิให้พ่อใหญ่นั่นมาก่อน
ตั้งอธิษฐานเอาอยากดีอยากเข้า
ให้แม่ยามาพี่ได้เด้อให้แม่ยามาพี่
มุกข่อยบ่เสียคนตัวนางจังว่ามุกข่อยมา
อยากดีอยากเศร้าอธิษฐาน
อืม
เจ้าเสื้อข่อยบ่
เลยใจเอ้ยนี่พอเศร้า
เอาบ่เสียคนคือมาได้
ขาเป็นโรคเก้า
เออมารับอยากมา
คนว่าจะไป
โอ้
รักษา
โอ้เออเออเออมันบ่ชัดเจนเออมันบ่ชัดเจนเออ
เขาวางที่เขาลบหลู่ เออมุกข่อยว่าโอ้กูบ่เสียคนดอกกูต้องไปเห็น
เออ เอาบัดนี้ฝากถึงพี่พี่น้องเพิ่นแหน่เพิ่นว่าอั่นเพิ่นผู้เพิ่นเว้า
มามากระดาษ กระดาษ
มาเห็นแล้วมาเห็นแล้ว
ให้เฮานี่
มาบ้านน้องหนูดีแล้ว
เออ เออ
เห็นแล้วเห็นกับตาแล้ว
เออ
ระบาดเนี่ยน้ำ
เออดี
เออ
หาจนพ่อ
ละบ้านบ้านบ้านน้องหนูดีบ้านบ้านอีหยังก็เฮอ
เออ บ้านใหม่สามัคคี
เออ บ้านใหม่สามัคคี
ค่ะ
อำเภอหนองพอกเด้อบ้านหมู่สิบเก้า
กินเลยบ่บัด
บ้านไม้น้ำพุพุ่นเด้ออำเภอหนองพอกพุ่นเด้อมานี่
เออฝาก
พอกรไม่ว่อนเด้ออยู่พี่
เออเออ
ผู้ใดเบิ่งทางพุ่นก็ได้
เออ ฝากฝากถึง
เออสร้างว่อนเด้อมาอยู่พี่เด้อพอชลีเด้อ
เออ เออ ฝากถึงผู้ที่เพิ่นเว้าให้อิหยังที่บ่ดีอยู่ทางนั้นก็
เออ เออมาเห็นแล้วเออ
ก็แล้วแต่เนาะเออ
เจ็บมาเข้ามา
กะจ้างผู้ใดบ่เสียกะจ้าง
มามายกขันมา
อ่า
เออ
ยกขันใส่
ได้มาเห็นกับหูกับตาแล้วแมันบ่
มาเห็นแล้วมาเห็นแล้วมาเห็นกับหูกับตาแล้วเฮ้ย
มาเห็นกับหูมามานี่มา
อืม
อืม
เฮ็ดมาเฮ็ดผู้เจ็บผู้ปวดนี่
อ่ะ
อืม
เห็นกับหูกับตาอยากดี
อืมนี่แล้ว มาเพิ่มบุญกับสินไส้นี่แล้ว
เอากระขันเขามาแต่งให้เรานี่เด้
อืม
เอามา
อืม
อืม
อันพ่อสันแหละแม่นบ่จ้า
ยกอธิษฐาน
ฉันละเนี่ยหมดละ
สันแล้วก็ยับออกได้ได้เด้เนาะ
ใส่น้ำน้ำ
อืม
ลูกเนาะยับยับออกมาได้เลยล่ะครับครับว่า
สินใจ ยกอธิษฐาน
อืมอืม
ซั่นสินไส้ว่าโอ
ให้ช่วงให้เจ้าเจ็บมอง้ใด
ยให้แม่เนี่ยอันหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยเด้
ไปนั่งเนี่ยนั่ง อ่า
ยกขัน
อสินไส้เอ้ย
บ่เสือกับบ่ได้ลบหลู่หลักไป
ฐาน
เออ
ก็ได้
เอาให้ช่วงให้เจ้ามารักษาให้ผู้รักษาน้ำ
มาขอเพิ่งบุญ จะแม่นมาแต่ไกลมาตั้งแต่เศร้าๆหลงทาง
ยกมายกมา
เออ
ยับเข้ามาได้อพี่น้อง
สาธุ
ก็เห็นแต่เจ้าเดี๋ยว
ฮะ
ก็เห็นตั้งแต่อันลูกจองค
เออ
เอาเทียนเบิด เทียนเบิด พอมีเทียนอีกว่านี่ แต่ว่าพวกผู้ขามานี่มาน้ำหาโดยตรงนี้บ่ต้องพร้อมที่ว่าบ่ได้แต่งอีหยังอันสันสันโอ้ยสาธุเด้อนะ
จะแม่นนางอันปักกระหมอบกอบขาบ่ได้เด้อสินใจเอ้ยแม่
เบิ่งโลดเบิ่งโลดว่าติ
ปวดหลาย เบิ่งรถนั่ง
เออค่ะ
แม่ครับผมมาโดนเขาถึงเลขนั่นถึงใส่มาโดนเขาบอกเขามาส่งถึงใส่สามกระสอบ
เออว่าอยู่ลูก
เอาให้
ซื้อเลขได้เลข
เออเพิ่นคลอดลูกมันมีสององค์ เขาเจ้าก็ตีเป็นสองกับสี่แม่น้องหนูนี่เป็นสี่
ทุกนี่เว้าแล้วบ่มีโซ
เออ
อ่าเว้าแล้ว
ว่าบ่ขึ้นนี่นะก่อน
เออ เออ
เว้าแล้วบ่มีโซ
พระเจ้าตีแหวงสั้นเมื่อก่อนนั่น
แม่ครับมาโดนเขาว่างัวเส้นกันมานั่งหนึ่ง
โอ้โอ้ดีแล้วลูกดีแล้ว
แม่อยู่ทางไหนล่ะครับ
เออ
เออน้ำเป๊ปซี่ซี่โลใหญ่เลย
เฮ้อ
มาจากเมืองบ้าน
ได้สามแสนเมื่อก่อนนี่ได้
อยู่
ซื้อคักซื้อแน่เนาะเพิ่นซื้อซีอืม
เขาก็โอ้ยไปหนีพ่อ
อ๋อคือไปยับของโฮมได้แม่ยับเข้ามายับมา
คอยว่าโอ้ยไปหนีพ่อบ่เนาะ
โอ้ย เออ
นี่
เออเอา
ครับแม่มามืออื่นแม่มาครับ
เพิ่นคือตีแม่นแท้ออกลูกสององค์สี่สองวันนี้แม่โอ้
มืออื่นแม่มาครับ แม่มามืออื่นแม่มาครับ
ยผู้สิโชค
โอ้ยสะอ่อนน้ำเด้บาทเนี่ย
เออ เออ
แม่ก็มามืออื่นมาครับ
เออ
นี่ไรเจ้านั่งอยู่นี่ไรเจ้า
แม่ก็มา
เพิ่นเพิ่นตีเพิ่นตีเป็นออกลูกสององค์เป็นสี่หนูดีเป็นโอ้ยออกลูกสองหนูดีเป็นสี่ก็เลยซื้อสี่สอง
แม่ก็มามืออื่นเรียนมาครับผม
ยิงเนาะ
อ่า
ยังก่อนครับ ครับ
อ่าฮะ
ครับ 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 ครับผมมาสางแมงว่างซอยเด้อไม่ไงได้สูบได้ลาบได้ลาย
ค่ะสา
ครับผมเจริญเจริญสาธุสาธุ
อ่าสาธุ สาธุน้ำเด้ อ
ครับ เออมนุษย์เขาได้หลายหมื่นนะครับผม
เออว่ามันได้หลายแสนพุ่นบ่เนาะ
มนุษย์เขาว่ากับเขามาฝากสามกระสอบเอาชุดขาวมาให้พร้อม
เออ เออ
กังว่าส้นกันร่างหนึ่งน้ำดำกับซีแพ็คใหญ่ๆ
เออ โอ้ ดีใจน้ำดีใจน้ำ
โอ้ดีใจน้ำเพิ่นเนาะ โอ้มั่งคันซั่นก็สิถึงเลขน้ำได้แล้วนี่เนาะ
ค่ะ
เออมื้อวานนี่ฝนทำเนาะผลทำผลท
ใครบอกว่าอย่ามา เยสนูคุณตาคปาอยู่คุณสนูคุณตาคปา
ค่ะผล
อยู่พนุนสนูพนุนตาโนพนุนตาโนใครบอกก็อยากมาเอง
อืม
สององค์ว่าซั่น
อืม
เพิ่น
สี่สี่สองอาทิตย์ว่ามันคือนึกข่อยก็บ่ซื้อ
อืม โอ้ผู้ตีก็ตีอยู่แม่นบ่
ค่า
เอ้าก็นอนเว้ากันอยู่แหมจังว่าได้
ค่าครู่เพิ่นเท่าไหร่
โอ้บ่แพงดอกแม่
มาล่ะพักผ่อน
อันนี้นี่แหละเพิ่นสิแต่งร้อยกว่าบาท
ปรึกษากันแล้วเดี๋ยวจังมา
อันนั้น
ค่ะ
เขาจะได้เตรียมเงินให้เพิ่นนี่
ค่ะ แต่งขันห้านี่แหละแม่ ค่ะผู้ใดว่าสบายน้องเพิ่นบ่ค่ะ
นำกันมันปวดมันปวดขาจ้ะเขานี่แขนขาเขาบ่ดีแขนขาเขาบ่ดี
โอ้น้ำกันน้ำกันทั้งสองคน อืม อืม
หูเขาบ่ไดียิน
โอ้
เป็นหลายแนวเพิ่นนี่หลายโรค
โอ้ ยามกินไงเพิ่นอธิษฐานเอา มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะแม่เนาะเดิน
เฮาอธิษฐานให้ได้บ่ล่ะหึ
เออก็สิอธิษฐานก็แต่น้องเพิ่นแล้วค่ะเพราะว่าเพิ่นบ่ได้เด้เนาะมันบ่เฮาก็แม่ก็ซื้อให้เพิ่นเอา
อ่านั่นแหละ
ให้น้องได้ยินได้หูได้ฟังนี่แล้วขาก็ดี
ยินแหละขาก็ดีหยังก็ดีเขาบ่ดีแหละเนาะ
อืม
ข่อยก็โอ้ไปนี่สิพ่อเจ้าบ่เนาะข่อยก็คิดมานำทางนี่
ค่ะ แต่ว่าก็ก็สิพากันรุ่นเลขอยู่นำกันนี่ล่ะ
อ๋อ
แต่ผัดบ่คิดว่าเพิ่นเขาเจ้าออกลูกสององค์ ตีเป็นสองแล้วก็หนูดีตีเป็นสี่หังบ่สลาดคือเขาเจ้า
เมื่อวานนี้คนสิถึก
ทางช่องแหม่มทางโทรโทรมาแล้วถือหลาย
บ่อืม
ที่ที่แม่พรถามว่าอั่น
เออ
เอ่ออั่นหวยฮานอยออก411แม่นบ่
อ่า
บัดนี้เพิ่นตีน้องเป็น4บัดนี้
เออ
มีผู้ถามแม่นบ่ว่าทั้งหมดจักองค์
เออ เออ
64องค์เพิ่นซื้อ46
เออ
642
โอ้ยสุดยอดหกสี่สองก็ได้บัดนี้แม่นแม่นถามพ่อนี่แหล้วทั้งหมดว่ามีหกสิบสี่องค์
ได้สามโตเลยเนาะ สามโต
อืมสองใส่
ว่าหนูหนูคือบ่ได้ว่าซั่น
นี่นะ ลุง
ว่า
นี่แหละผู้คนที่ไปเบิ่งเด็กไหลนี่ลุง
อ่า เออ แม่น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 ี่
ข่อยก็เบิ่งเจ้าข่อยเบิ่งเบิดแหละเบิดคืนข่อยก็เบิ่งลงไปลงมาก็เบิ่งหันแหละ
ว่า ค่ะค่ะ อืม
ไอ้ว่าให้ลุงมันฟังว่าเออเนี่ยได้ไปเบิ่ง
เออมือมือมื่อนี้ก็ได้ไปส่งให้ FC อยู่แม่เพิ่นเพิ่นบูชามากก็ได้ไปส่งให้เพิ่นอยู่
อ๋อ
เหล็กไหลหั่นอืมอืม
ก็เลยว่า โอ้ยโทษยังบ่หลับเนาะคนถึงแต่หลงทาง
ว่านั่นแล้วแม่มันสายมันซ้อนกันลางเทื่อก็ลงสายมันซ้อนกัน
ก็ว่าย่านๆมาบ่พอเจ้าน้ำมัน
ค่ะ อืม
เสียนหลานว่านั่นเด้เพิ่นเฮ็ด
อ๋อจังไดก็ให้น้องสวงเศร้าเด้อแม่เด้อทั้งคุณแม่นำนะคะ
จ้านั่นแหละ จ้าจ้า
ค่ะ เอา
เฮาก็อยู่นำกันโดนอยู่ข่อยก็กดได้แต่เจ้านั่นแหละ
ค่ะค่ะเอาขอบคุณแม่หลายๆนะคะเด้อจังไดเดือสาเดินทางมาอุ้ยน้องเพิ่นก็รู้อยู่ตัวค่ะเฮ้ยขอบคุณค่ะเนาะ
ไปเบิ่งกัน จ้า โห โห
แต่อำเภอพลทองบ่ได้เขาเจ้าบ่ได้ไปต้มไปตุนให้มาเด้อตั้งบริสุทธิ์ใจเจ้าของจังมา
อ๋อ ค่ะ
มาแล้วมาเห็นเพิ่นเพิ่นก็เว้าอัน ว่าเพิ่นเป็นสินไซ
อืม
สีโหอีหยังเพิ่นก็เว้าไปของเพิ่นนั่นล่ะขะยามมันออกเพิ่นก็เว้าดีๆอยู่
ค่ะ อืม
ยามเพิ่นมาเพิ่นก็เว้าของเพิ่นนั่นล่ะ
อืม ค่ะ
ไม่ผู้ใดได้บอกเพิ่นเนาะ เพิ่นเอาเองเพิ่น
อืมอืม ค่ะ คือมา คือมานี่แรงบันดาลใจจังไดคะแม่คะอยากมา
อันเห็นอยู่อันนี้เห็นอยู่ทุกหมกก็เลยมา
อ๋อ เออให้เห็น YouTube นี่เนาะ
แมนก็เลยมาบ่ได้ผู้ใดบอก
ค่ะ
บ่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 ว่าบ่เชื่อบ่เชื่อบ่ต้องเห็นในตาก็เจ้าของซะก่อนจังมาว่าซั่นเอาจังมาป่อมาเห็นเอาเองว่าซั่น
อืม อืม
บ่ได้ขึ้นบ้านสิอัน ผู้ใดไปต้มไปตุนเฮาดอก มาเห็นกับหูดูกับตาก่อน
อืม
แม่นบ่ซั่นน่ะ
เออก่อนก่อนสิด่าคนอื่นเนาะก่อนสิ
แม่น
ค่ะ เขาว่าแต่เก่านี่เขาว่าคนที่ที่ว่าให้คนอื่นนี่ มันสิส่อถึงนิสัยคนนั้นบ่แม่
โอ้ยมันก็ <laughs> นิสัยคนนั้นล่ะเนาะผู้ใดว่าคนอื่นเฮาต้องมาเบิ่งก่อน
ค่ะ เออ ค่ะ ก่อนสิเว้าให้เพิ่นเนาะ
ก่อนสิว่าให้เพิ่น
ให้มาเห็นกับหู
มันสิแท้จริงหรือบ่ว่าแท้จริงว่านั่นเถาะ
อืม
เฮาต้องมาเบิ่งเห็นกับหูดูกับตาเพิ่นว่า
อืม
เด็กบายกับมือนี่ล่ะ
ค่ะ
มาฮอด
อืม
อืมเอาทำนี่ล่ะ
ค่ะเอาขอบคุณคุณแม่นะคะ เดินทางมาแต่พ้นห้องพ้นห้องนี่ร้อยเอ็ดขึ้นใส่ขึ้น
จ้าจ้า คุณฝากละเอียดไปคุณดิ
ฝากร้อยเอ็ดไปมาพ้นห้องอำเภอพ้นห้องเนาะแม่เนาะ
จ้า คนทางหนองพอกพุ่นแล้ว
โอ
เขาไปหน้องพอกพุ่นน่ะทั้ง
ค่ะอืมอืม
ทั้งมุกทั้งพุ่นไปแล้วทั้งเลิ่งพุ่น
อืม ค่ะ โอ้เอาเอาขอบคุณคุณแม่หลาย ๆเด้อค่ะอุตส่าห์เดินทางมาหอนมาถึงแม่ค่ะขอบคุณ
จ้าจ้าจ้า จ้า
ขอบคุณครับแม่ขอบคุณ
ค่ะ
จ้า
ครับ
ค่ะค่ะค่ะ
จ้าจ้า
ครับพี่น้องก็คือสิได้เบิ่งได้ชมกันนะครับอ่าน้องหนูดีเพิ่นก็ให้มาสามตัวก็ถือว่าถูกไป เพราะฉะนั้นพี่น้องก็กราบขอบคุญขอบคุณนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาชม มาติดตามช่องพงพารวยครับหวังว่าสิบ่พลาดพลาดคลิปใหม่ๆดีต่อไป ครับอืมมื้อหน้ามื้อในผมก็สิไปหาลงหา เอาคลิปมาฝากพี่ตัวน้องอีกคือเก่าละครับอืมให้พี่น้องมีโชคมีลาภกันทั่วหน้าทั่วตา หายเจ็บหายไข้หายปัญญาโลค่าครับ มีโชคมีดวง มีโชคมีลาภวาสนาได้เงินในท้องกันทุกท่านทุกคนนะครับเด้ออ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงนะครับ เอาไว้คลิปหน้ามาพอกันไหมครับกับสวัสดีครับ